สวัสดีครับขอความรู้เลยครับ
ค่ะสวัสดีค่ะ
ที่ครับ
ผลิตภัณฑ์ของเรานะคะ เป็นผลิตภัณฑ์สครับขัดผิวค่ะ ซึ่งมีส่วนประกอบมาจาก
สับปะรดและมะละกอค่ะซึ่งในสับปะรดนะคะ
ใช่
มีความนุ่มชุ่มชื่นไม่ทำให้ผิวแห้งตึงค่ะและในสับปะรดนะคะมี AHA แล้วก็ช่วยผลัดเซลล์ผิวค่ะ
ค่ะ เดี๋ยวเรามาดูวิธีการใช้งานกันบ้างนะคะ ขั้นตอนแรกนะคะ เราก็บีบเนื้อเจลลงบนผิวเลยค่ะ เดี๋ยวหนูขอเทส แนะนำให้สครับเป็นช่วงตอนเย็นก่อนนอนนะคะ เพราะว่าเวลาช่วงประมาณ2 ทุ่ม 3 ทุ่มเนี่ยค่ะ จะเป็นช่วงที่ผิวเราได้ฟื้นฟูดีค่ะ เป็นช่วงที่เราแบบนอน แล้วก็เป็นช่วงที่ผิวเรามันฟื้นฟูอะค่ะ หลังจากที่เราโดนแสงแดดโดนมลภาวะอะไรมาเนี้ยค่ะ
ใช่ค่ะ
ก็สครับเป็นช่วงตอนเย็นจะแนะนำค่ะ
ใช่ค่ะสครับ
สครับเป็นอาทิตย์ละ2 ครั้งถึง3 ครั้งประมาณเนี้ย
อืม
สครับเบาๆนะคะ ต้องสครับเบา
ตัวนี้ใช้ได้ทั้งหน้าแล้วก็ทั้งตัวเลยนะคะ สามารถสครับได้ทั้งตอนผิวเปียกแล้วก็ผิวแห้งค่ะ
ครับ
หลังจากนั้นนะคะล้างออกด้วยน้ำสะอาดนะคะ หรือว่าจะใช้เป็นกระดาษทิชชู่เปียกเช็ดก็ได้เหมือนกันค่ะ
อืม
พกพาง่ายนะคะ ตัวนี้ แล้วก็เช็ด
ๆใช่ค่ะ
ตัวนี้มีกลิ่นหอมด้วยนะคะ เป็นกลิ่นของสับปะรดกับมะละกออ่อนๆค่ะ
ใช่ค่ะนี่เลยค่ะ
ตอนนี้เทียบเลยล่ะ
ลองสัมผัสดูค่ะ
ลองสัมผัสดูเลยค่ะ
ใช่ลองสัมผัสดูค่ะด้านนี้จะเรียบเนียนแล้วก็ด้านนี้จะค่อนข้างหยาบกร้านหน่อย
อ๋อโอ้นี่เห็นผลภายใน2
ใช่ค่ะ
วิเลยนะโอ้แน่นอนจริง
ถ้าจะใช้ให้มันเห็นผลกว่านี้ค่ะ คือแนะนำให้ใช้ตลอดใช้เป็นประจำอะค่ะ
ๆอ่า
ใช่ค่ะอาทิตย์ละประมาณ2
อ่าฮะ
ครั้งค่ะ
ใช่ค่ะ
สองครั้ง
โดยผลิตภัณฑ์ของเรานะคะ มีวางจำหน่ายที่เพจพีบูก้าสครับนะคะ แล้วก็ Shopee มีฝากวางขายที่ร้านโอท็อปหนูจวบศูนย์บ่มเพาะวิทยาลัยของหนูนะคะ แล้วก็สามารถติดต่อผู้ขายตรงก็คือที่หนูได้เลยค่ะ แต่ถ้าซื้อทาง Shopee เพจพีบูก้าเงี้ยค่ะ จะมีโปรคือซื้อ 5 แถม 1 แล้วก็ส่งฟรีถึงบ้าน แล้วก็ตอนนี้นะคะ เรามีเป็นโปรแนะนำนะคะ สวยยกเซตในราคา
อือฮึ
149 บาทด้วยค่ะ ก็จะได้ทั้งในส่วนของสครับกับกระดาษทิชชู่เปียกค่ะ แล้วก็กระเป๋า
ใช่ค่ะแล้วก็แถมกระเป๋าให้ด้วยนะคะ
ใช่พกพาง่ายนะคะ
ซองละ 49 บาทค่ะอย่าลืมนะคะ
อย่าลืมนะคะ พีบูก้าค่ะ
พีบุก้า
เห็นจัดแล้วนึกว่ามืออาชีพมาจัดเลยนะโอ้ใช้ได้เลยสวยมาก
<laughs> ขอบคุณค่
ขอบคุณค่
ทีนี้
ะ
ะ
มันมีไอ้ระเบิดขี้ไคลอะที่ครูเคยดูของอาจารย์โนรีใช่ป่ะ
ใช่ค่ะ
ใช่ค่ะ
สมัยก่อนนะ ตอนนี้ยังอยู่ป่ะ เนี่ยเห็นเนี่ย
อยู่ค่ะ
อยู่
เจอระเบิดขี้ไคลอ๋อคือยังขายอยู่ที่
อยู่ค่ะ ใช่
ใช่ค่ะมีวางขายที่วิทยาลัยของหนูด้วย
วาง อ่ะแล้วเมื่อกี้มีเห็นสี่คนตอนนี้เหลือสอง
เพื่อนไป
ทานข้าว
ไป
เบรกนิด
ค่ะไปทาน
ทานข้าว
นึงค่ะ
ข้าว
โอเค ถ้ามีคนสนใจก็ติดต่อไปที่อะไรนะแผนก
เพจวิทยาลัยแผนกการตลาดวิทยาลัยของหนูค่ะ แล้วก็ใครนะคะที่อยู่ต่างจังหวัดหรืออยู่อยากซื้อไปให้ แม่บ้านพ่อบ้านที่บ้านใช้นะคะ แนะนำเป็นเพจพีบูก้าสครับหรือว่าทาง Shopee เรามีโปรโมชั่นซื้อ 5 แถม 1 ค่ะ แล้วก็ส่งฟรีด้วยนะคะ
ใช่ค่ะ
ขอบคุณครับ
ขอบคุณค่ะ
ขอบคุณค่ะ